ร่วมนะ
จ้า
เอาตรงนั้นนะ
จ้าปู
เอาอย่างนี้ มือแรงคือไปเที่ยวฟังเล่าอากาศดีมาเยี่ยม
ครับปู่
ฝนบ่ตกแดดก็บ่ฮ้อน หูจักบ่แดดบ่ฮ้อนบ่มันแดดบ่ฮ้อนเด้อ
ครับปู่ <chuckles>
แดดก็บ่ฮ้อน บรรยากาศก็ดีวันนี้จะไปหาน้องเขียว <laughs> คือไปหาด้วยตัวเองได้เยี่ยม
ครับปู่
โอ้ยบ่เห็นหน้ากันโดนน้ำท่วมบ่ขนาดคือทางนี้บ่คือไปหาน้องเขียวบ่คันเด้อ โอ้บายเดี๋ยวเขาละครับเขาว่าใช้ด่ามือว่าหาไอโฟน16มาดู ขั้นเครื่องอื่นคืนบ่อือมาเรื่อง
ครับปู่
ต้องใช้ไอโฟน16หาเห็นบ่เนาะอย่างนั้นมันก็เรื่องอยู่บ่โอ้ยแต่มันบ่ปัดฝุ่นก็เถื่อมันมาคู่เถื่อ
ลึก
มันก็แค่ไข่ แอปเปิลก็ยังครึ่งหน่วยผู้ใดกิน
<chuckles>
แสดงว่าบ่ใช่ก็คือมักแอปเปิลหมูก็กินไหมบ่เคย
ครับปู่
ยังเดียว
<laughs>
แบกกับเมื่อตายแล้ว
เวียดมา
โอ้ยตายแล้วใช่
<laughs>
ตายแล้วหมดอีก
บ่ได้ยืม งานหมดอีหลีเห็นบ่
บ่ได้ชาร์จแบต
แรงกึ่งคืนแม่ครูว่าเบิ่งอีหลีคือแต่ว่าเขารักกินบักแอปเปิลน่ะไว้กูข้างๆมองดู
iPhone 16แดงจึ่งครึ่งติปู่
โอ้ยแรงกึ่งคืนแล้วยืมใช้งานบ่ได้เลยเบิ่งดูแบกมือ บ่เบิ่งกะเขือมาครูเบิ่งดูอีนั่งแตงโมเบิ่งให้หัวบ่สนใจอีหลีหมดเกลี้ยงตับ
เบิดอีหลีปู่บัดนี้ <laughs>
ไอ้พวกคือผมใช้การบ่ได้ เฮ็ดจังไดดี
ขอเครื่องใหม่จ้ะปู
ใช้เครื่องในมือคืนกับเบิ่งกัน มาดูเอาของมาคุมมา รุ่นนี้คือถือไข่รู้ รุ่นนี้คือไข่ชิบเกตไข่รู้ ไข่ชิบเกต
อืม
ครัวไทยว่ากันเขาว่า
ทั่วไทยติปู่
แต่ว่าพ่อคือไปฟังเล่าเด้อ
<chuckles>
เขาคือว่าทั่วไทยก็ลืม
ครับ
ตัวไทยลาวปู
ทั่วโลกไหมเอาทั่วโลกไหมปู่
รุ่นนี้ว่าทั่วโลกเขาว่า หารุ่นทั่วโลก อันนี้มันว่าทั่วไทย
ว่าลูกหลานปู่อยู่ทั่วโลกไหมปู่
โอ้จะมันงานเนาะโทษครับมันใช่ไร้เครื่องคือว่าเป็นประโยชน์ทั้งมาคู่ แบกมือกับว่าคาไถ่พอคือพอ กับว่าคาไถ่พอต้นแบกมือไข่บ่ได้เลยใช้การมาแดงครึ่งๆนะ
ครับปู่
ใช้เครื่องมันเครื่องที่เป็ด
ใส่เครื่อง17ติปู่
เครื่องนี่ขึ้นมาเต็มเลยเยี่ยม
ครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยบ่ปู่
ก็คือ ไปฮอดเล่าได้
ครับปู่
เขียว บ่ว่ามันน้ำท่วมตายแล้วมั้ง บ่ทันตายกับพ่อว่าคั่น ขายหยังได้บ่เด้อ ได้หรือบ่ มือกุ้งบ่ กุ้งมันก็รักออกเหมือนว่าคันเริ่ม
ครับปู่
น้ำท่วมปานนั่นบ่ โอ้ลูกฟังทั้งผู้กระท่วมคือฟังไทยหรือบ่ เอามือหยังเลยแต่ว่าป่าบ่อึดบ่ลูกป่า ป่าพ่อได้รู้บ่ได้กุ้งได้บ่ล่ะลูกพ่อได้แก้วกุ้งบ่มือ กุ้งบ่มือมือจะป่าเนาะ ปลาคอไม่ว่าลูกปลาคอนะลูก โอ้ยมือจะปลาไหลว่าคันเริ่ม
แต่ปลาไหล
โอ้ยปลาไหลคือลูกปลาไหลบ่มือเกิดเลยเนาะ ปลาไหลบ่มือเกิดเลยบ่เคย
ครับปู่
พ่อคือไปเอาเด้อค่ะมือแรง คือช่วงบ่เคยไปมันคือว่างบ่ มือแรงก็ได้บ่กันก็ว่าง่ายง่ายเด้อ มันขาดจะงอนดูนั่นน่ะไม่หนาคลิปเก่าดูขายเกิน
09ปู่
ให้หัวเขาพอ หัวแค่ว่ามันหยังหรอกคือเอาพ่ออยากเว้าครับบอกแค่เอกมันลืมพอ มันลืมยังว่า มันว่าจะพอบอกคลิปเก่ามันออกศูนย์เก่ามันก็ว่าพ่อบ่บอกคือพ่อก็เรียกว่าคลิปมันก็ใช้เก่าลงไปบอกคือมันหัวจะคิดได้ว่า มันสายเกินไปหรือเปล่า เขาอันเขาขายแพงวะลูก ปลาไหลว่าแพงบ่ เห็นว่าเอาว่าขายหลายว่าข้าง เอาก็คือเอารถบัก แค่ยิ้มไปหรอกเว้ยน้องยิ้มเนาะไปแล้วพอว่ายิ้ม
ครับ ไปอยู่ครับ
เอารถแค่ยิ้มไปรถแค่ยิ้มไปจำได้รู้ตัว รถบักแค่ยิ้มโอ้ยขั้นเก้าเก้าสามเก้าสามไม่นั่นแหละ ใช่06นั่นละ คือให้คือออกไปก็บอกแค่ยืมเมื่อตอนคือพ่อพุ่มพูนั่นแหละ ขั้นรู้ตัว2 ทุ่มครึ่งน่ะ โลเท่าไหร่ เมาโลดว่ากันนะเมากับเมา ใจดีวันนี้ใจดีคำว่าจ่ายเงินมาครูแล้วใจดีมาก แม่ครูเป็นคน ออกเองนะแม่ครูออกเองเนาะ ไปไหน เมา ให้เก็บรถยืมเลยให้เก็บรถยืมเลย เท่าไหร่เท่าไหร่บอกมา เท่าไหร่90 90นั่นน่ะเมื่อนั่น90นั่นน่ะ90นั่นน่ะ ทั้งพวกมันถือขนาดนั้น พอถึงมาจำไว้อีนั่นก็ก้อน
จ้าปู่
โอนล้วนโอนล้วนมาจำเขาเอา90 เปอร์เซ็นต์
จ้าปู่
มาจำว่าจะ90รู้ไป เขาโอนไปเลยเด้อ เอาแล้วเอามันสิอยากปิ้งรถหรอกงั้นเงินเข่านั่นไหมปิ้งรถดิ เอาโอนไปโอนไป
จ้าปู่
โอนอย่างนี้ดิ
จ้า
เอาพอถือรอฟังมันถือปิ้งว่า
บัญชีใดจ้าปู่
โอ้ใบคือเก่านั่นน่ะจำได้บ่เรื่อง ใบคือเก่าของยังเขียวโอ้เปลี่ยนแล้ววะโอ้ยอย่ามาถามตัวไหนก็เขียว เอาใช่ตัวไหนก็ ใช่60นั่นบ่โอ้ยเดี๋ยวมันโอนไปบัญชีคือเอาใช่60นั่นน่ะ
จ้าปู่
โอนไป90เร็วเร็วเร็ว เอาเขียวเขาโอนแล้วเขานั่ง เขาแล้ววะ เดี๋ยวมึงจะเจอกันค่อยนี้เนาะแค่นี้เนาะ ยืมมาแล้วรถบักยืม แค่นี้แหละรถบักยืมจำได้ลูกกลางเก้ากลางไม่นะบักปากบานๆเนี่ยมันเกลียดขึ้นหมู มึงอยากกับกูกัน เนี่ยบักยืม อยากคิดคุณต้น ขายเงินเนาะ มันงางไปคือพ่อถือมันงางไปพ่อ ให้มันไปตุ่มปลาไหลจำได้ก็บ้องปากกับหมูกะ หมวกกับที่เก้าเก้าเราบ้างแค่น่ะ จะได้ โจเก้า โอ้ยยังเช้าจำมันเว้ย แค่นั้นนะเด้อ ได้เต็มรถว่าล่ะ ได้เต็มรถเริ่มเต็มรถเริ่ม โอเค จะเอามาแจกลูกหลานเนาะลูกหลานมันอึดดูอึดกินเต็มรถเต็มเลยอ่ะเท่านี้แหละ ปิ๊ง มันหยังวะ ให้ช่างอาหารอีกแล้วมันแค่ โอ้ บังกูมันช่างดูหรือเนี่ยกูเลือกกินว่าจะปิ้งขึ้นมาเอามันหยังบ้านนี่มีคนแมวถ่ากินนั่งบังดูเลี้ยง
ครับปู่
บ้านอยู่มันเลี้ยงแมวหลายกูเกิน เอาไว้เอาไว้มึงไปไหนแค่เห็นหลายมาคือหมอ
ครับปู่
มันอยากกินพืชข่าว่าทำเมื่อมันเอว มันหลายอย่างหลายเนี่ยโอ้เอาห้อยบักเสียเอกบัก
ครับปู่
ไปบักเสียเอกไปเตรียมตัวเด้อ หาแค่นี้แหละ โอ้บอกโทษนะครับบอกดวงมาเริ่ม
ครับปู่
แบกเข้ากับชิมือ
บ่ได้พ้อกันโดนครับปู่
เมื่อดูดอกเริ่มมันเรียกเตรียมตัวเริ่มเริ่ม
ครับปู่
ประมาณ6 โมงแรกเรียกออกไปนะ
ครับ
มันคือคำข้างเนาะ
สาธุสาธุปู่
ขอให้ลูกหลานมือโชคมือรับมือโชคมือมัน สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมาทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยอาหารตอนเย็น9090นะลูกนะอาจจะลืม
สาธุสาธุปู่
เก้าชิปน้ำ
ครับปู่
เก้าชิป
ครับ
แขนเป็นว่าเก้าชิป
เขียนเป็นทุกปู่
แขนน้องบองลูก
90
เก้าชิป แขน901คือ910เลย
910จ้ะปู่
เก้าชิปก็ยังว่า90น่ะ โอ้ยพอสวนจะไก่เสียงน้องลูกหลานกันเลย อ้าวจะลืม
ครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับมื้อวันที่18ครับกันยายน ครับพ.ศ. 2566เนาะครับเนาะครับช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆเนาะครับขึ้นหอก็ประมาณ5โมงเช้ากว่าๆครับเพราะว่ามื้อนี้ครับ ครับปู่ใจดีครับมื้อนี้เว้าหลายเนาะครับเว้าเกือบชั่วโมงกว่าๆครับเพราะว่าปู่ก็มี
สวัสดีค่ะแตงโมเพิ่งมาค่ะ
ครับมีเจ้ามือลอตเตอรี่ครับเอาเงินที่ปู่มีโชคมาส่งปู่มื้อนี้
ค่ะ
ครับปู่ก็เลยใจดียังเหลืออยู่เจ้าหนึ่งเด้เจ้า
ค่ะเหลืออีกเจ้าหนึ่งอยู่ค่ะ
ครับที่ถูกลอตเตอรี่ล้านหนึ่งอะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับส่วนเจ้า500,000เนี่ยมาส่งแล้ว ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับวันที่18กันยายนพ.ศ. 2566ครับสำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับ
มีตัวจัดด่วนบ่ยิ้ม
ตัวจัดด่วนบ่ครับ
ค่ะ
ครับมันออกไปได้ครับ90ที่ปู่ให้พ่อหำครับคุณพ่อหำกับเสกให้พ่อหำล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
90 590ก็ว่าได้3ตัว
ค่ะ
ครับผม2 20:30 น.สั่นให้คุณพ่อหำ
ค่ะ
ครับผมเฮากับพิจารณานะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปู่ตาบอกยิ้มเขียนตัวมันถือแต่ใหม่ๆแต่ที่แรกพุ่นล่ะครับปู่บอกว่า16นะครับเนาะ16สำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ก็มี17 10 16 50 70 90 590แล้วก็190นะครับเนาะครับที่ปู่บอกแล้วก็ทะเบียนขั้นของแอดยิมนะครับเด้อ4106ครับสำหรับ
ค่ะ
FC ท่านใด ครับจะไป กับปู่มาแรง
ค่ะ
ครับไปพ่อพุ่มพูนี่แหละ
ค่ะปู่ว่า2 ทุ่มก็จริงเนาะค่ะแต่ว่าปู่ให้ไปก่อนค่ะ
ครับ ครับพ่อพุ่มพู
ค่ะพ่อพุ่มพูค่ะพี่น้อง FC เฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับพ่อพุ่มพูของปู่ตาค่ะ
6 โมงแรงว่าซั่นว่า ครับ ครับ ครับพ่อพุ่มพูแต่ว่า ไอเอาไปแล้วไปเมากุ้งให้เอามาเต็มรถคันของยิ้มให้เต็มหม้อกวักหมดเด้
ค่ะรถกลางเก่ากลางใหม่เนาะค่ะกับ
กลางเก่า กลางเก่าแม่นบ่
ค่ะกลางเก่ากลางใหม่กับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะบ่หลายตัวค่ะ4106ค่ะ
ครับกลางเก่ากลางไม่
ค่ะตัดเลนค่ะ
ครับ10ก็เป็นไปได้นะครับเด้อกลางเก่านี่ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าจะบ่ว่าจะเป็น106หรือว่า406ครับ3ตัวปู่ว่าเต็มเต็มลำเลยเด้
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นปู่ประทานโชคให้3ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ4106เต็มๆก็ได้ค่ะพี่น้องสายบุญเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับก็อย่าลืม106แล้วก็109ความด้วยครับ
ค่ะปู่ก็ย้ำเนาะค่ะย้ำปลาย้ำกุ้งแต่ว่าปลาเพิ่นว่าปลาไหลเนาะค่ะปลาไหลก็บ่แน่เนาะค่ะปลาไหลบ่มีเกล็ดเด้อเยี่ยม
ครับ ครับ ครับผม เป่าไหลบ่มีเกณฑ์ก็เป็น8
ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาเบิ่งครับ มื้อแลง ยิ้มก็สิไปนำอยู่
ค่ะ
ครับผมFC ท่านใดจะไปครับก็แคปหน้าจอไว้
ค่ะ
ครับก็ตามนี้นะครับเด้อ
ค่ะเพื่อที่ไปนำก็ขึ้นรถคันนี้ล่ะค่ะ
ครับ4106ครับผม
ค่ะ
เอาเต็มขั้นมากวักเลยปูว่าสำหรับปูให้คุณพ่อหำกับคุณแม่ประไพ
ค่ะ
ครับก็คือ90กับ
ค่ะ
590ครับเฮาก็พิจารณาดีๆครับใส่เสียเอกะ19คือเก่าล่ะ19แล้วก็ ปูว่า190หมายว่าประมาณนี้ละครับแอดยิมก็จำคำบอกคำจาของปูบ่ได้ครับผมแต่ว่า
ค่ะ 90เขียนจั่งใดปู่ถามจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม แล้วก็ปูตาบอกเขียนให้แอดยิมเขียนตัวมันถือให้ FC ดูยิ้มว่าซั่นว่าปูบอกเขียน16นะครับเนาะครับก็มาตรงกับไอ้ทะเบียนคันของยิ้มคือเก่าน่ะ16นะครับเพราะว่า4106เนาะครับเนาะครับไอ้แตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะก็ขอให้แต่สายบุญค่ะได้รับชมรับฟังคลิปทางทีมงานของเราแล้วก็ให้โชคๆมั่นๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นค่ะรายวันค่ากับข้าวกับน้ำหรือจะเป็นค่ะ พู้นล่ะค่ะหวยรัฐบาลเราก็สลากกินแบ่งรัฐบาลมาก็หยิบจับไว้เนาะค่ะโชคหมานทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม ครับมื้อนี้วันที่ 18 กันยายนนะครับเนาะก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่ได้เบิ่งคลิปแล้วบ่ว่าจะเป็นช่องแอดยิมแอดแตงโมแอดไอแล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับขอให้
ค่ะ
FC สายบุญที่ ฝากมาร่วมบุญครับทางช่องก็ได้ขึ้นถวายปู่ให้ทุกผู้ทุกคนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านใดค่ะปู่บ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงเนาะค่ะ ก็บ่ต้องน้อยใจค่ะเพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ร่วมบุญมาค่ะ
ครับ ก็ขึ้นถวายปู่ให้แล้วครับผม
ค่ะ
ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับ อย่าลืม มื้อแลงครับ
ค่ะ
FC ท่านใดสิไปน้ำยิมก็คือพ่อพุ่มพูครับ4106ครับมาขึ้นรถคันนี้นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเตรียมลำเลยปูว่าให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ